2 วันก่อนค่ะ มีลูกค้ามาหาไอรินแล้วจะถามว่าพี่ครับพี่ครับทองเนี่ยทองอะไรทองเคหรือเปล่าครับเราบอกใช่ค่ะทองเคค่ะ ลูกค้าสะบัดบ๊อบแล้วเดินออกไปเลยค่ะ คำว่าทองเคนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหน่วยของกะรัตทอง ไม่ใช่แค่เพชรอย่างเดียวที่ใช้หน่วยว่าเป็นกะรัตนะคะ ทองคำเนี่ยก็เป็นหน่วยเป็นกะรัตเหมือนกัน เราใช้ปริมาตร 1,000 ต่อ 1,000 มาเป็นปริมาตรของทองในหน่วยกะรัตซึ่งเป็นมาตรฐานสากลโลกย้ำนะคะ ทองเคไม่ใช่ทองปลอมแต่อย่างใด ส่วนใหญ่แล้วคนไทยอ่ะจะนิยมใช้หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแล้วมันเหมือนกันแตกต่างกันที่หน่วยเรียกเท่านั้นเอง หน่วยสากลที่ทั่วโลกยอมรับคือ K K ย่อมาจากกะรัตไอรินจะยกตัวอย่างทอง K 6 ประเภทนะคะ ที่คนไทยนิยมใช้กันมากที่สุด เริ่มต้นด้วยเปอร์เซ็นต์ทองที่เยอะที่สุดก็คือ 24K เทียบเท่าสากลของเมืองไทยก็คือ 99.99% คือมันดีที่มันแกะลายง่าย แต่ข้อเสียโคตรนิ่มเลยค่ะ นิ่มมากๆ นิ่มจนเกาะเพชรไม่อยู่ทำพลอยไม่ได้ คุณสังเกตไหมว่าไม่มีใครใช้ทองสุโขทัยมาใส่เดินห้าง มาใส่ชีวิตประจำวัน คุณต้องใช้ออกงานอย่างเดียวเพราะมันต้องถนอมมาก แน่นอนมันสวย แต่มันก็ต้องแลกกับความทะนุถนอมและทำอะไรไม่ได้ 23.16K หรือทอง 96.5% สังเกตร้านทองทุกร้านจะใช้ 96.5% มันแกะลายง่าย มันแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง ใช้ประจำวันได้นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าถ้าอยากได้คล้องพระน้ำหนักอะไรเยอะๆ คุณก็ต้องใช้ที่มันหนาหน่อยตันหน่อยนะคะ ทอง 22K 22K นี่เทียบเท่าเปอร์เซ็นต์ทอง 90% ส่วนของทอง 90% เขาทำอะไรกันบ้าง กรอบพระเลยค่ะ แข็งมาหน่อยกรอบพระใช้ได้ทุกวันนะคะ มันต้องแข็งเห็นไหมมันต้องขึ้นรูปได้และอยู่ทรงด้วย ฉะนั้นทองประเภทนี้จำไว้เลยว่ามันจำเป็นต้องอยู่ทรงได้นะคะ 18K 18K หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ทอง 75% นะคะ ทองประเภทนี้ร้านเพชรจะนิยมเอามาขึ้นรูปเครื่องประดับ เนื่องจากว่ามันมีความแข็งแรงนะคะ แล้วสามารถปรับปรุงคุณภาพทองโดยการใส่สีเป็น white gold ได้ เป็น pink gold ก็ได้นะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับจิวเวลรี่ของคุณได้อีกนะคะ ประเภทที่ 5 และ 6 2 ประเภทสุดท้ายเนี่ยนำมาใช้ในวงการจิวเวลรี่เหมือนกัน แต่ว่าเรานำมาใช้ในลักษณะการลดต้นทุน เพราะว่าจริงๆ 18K หรือทอง 75% เนี่ยสามารถเกาะเกี่ยวเพชรพลอยอะไรก็ตามอยู่แล้ว 14K เทียบเท่ากับเปอร์เซ็นต์ทอง 58.5% นะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ 9K 9K นิยมมากๆนะคะ ในพวก pink gold จิวเวลรี่ pink gold ที่ไม่มีเครื่องประดับเพชรหรือพลอยประดับเลยนะคะ เพราะว่า pink gold เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่แฟชั่นเขาก็โอเคขอเป็นทองแท้แต่เปอร์เซ็นต์ต่ำหน่อยก็ได้ แล้วก็สีติดทนนาน เพราะว่าอัตราส่วนผสมสำเร็จค่อนข้างเยอะก็คือใส่ทองแดงเยอะหน่อยนั่นเองนะคะสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบสนุกได้ความรู้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ไอรินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ